ฮัลโหล test ฮัลโหล test สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ กับตัวละครหลักพลีทของผมนะครับ โอเค อย่างที่ทุกคนได้เห็นปกไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาทัวร์นะครับ บ้านนะครับ หรือกิลด์นะครับ ที่ได้บ้านนะครับ ตอน Guild War นะว่ามันได้สิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็ น่าจะเพื่อนๆน่าจะเคยพอรู้อยู่บ้างจากการที่สตรีมเมอร์ท่านอื่นเขาทำไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม อันนี้วิ่งไล่ๆจับกันเฉยๆนะ โอเค แต่ว่าผมก็จะมาทำในส่วนของช่องของผมบ้างนะครับ ยังไงก็ฝาก support ฝากดู ฝากติดตามหน่อยละกันนะครับ โอเค มาอย่างแรกเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ก่อนนะ เราออกจากนี่ก่อน ออกจากห้องนี้ก่อนนะครับ โอเค เมื่อเรากดกลับมาที่กิลด์นะครับ โอเค ในแต่ละวันเนี่ย เมื่อเรา login เข้าเกมมาช่องกิลด์เนี่ยมันจะมีจุดแดงๆใช่ไหม แจ้งเตือนอยู่ อันนี้เป็นข้อมูลกิลด์ของผมนะครับ เล่นอยู่กิฟเฟนสามนะ โอเค ในช่องสวัสดิการเนี่ยเราจะมารับตรงนี้ได้ใช่ไหม guild login นะครับ ก็จะได้วันละ หนึ่งแสน อีเดนใช่ไหม อีเดน coin ใช่ไหม แล้วก็ จะมีอันนี้นะครับ ถ้ามีบ้านนะ ช่องเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมา City Lord Room นะครับ เรากดเข้าไปเลย นะครับ ตัวละครของเราก็จะวิ่งเข้าไปนะฮะ ไปที่ห้องนี้นะครับ แล้วก็จะไปหยุดที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อ่ะ กดเข้าไปเข้าสู่ City Lord Room ไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีห้องที่มีกล่องสองใบนี้นะครับ กล่องสองใบนี้นะ โอเค สำหรับที่ผู้ที่เป็นสมาชิกกิลด์นะครับ จะเปิดกล่องนี้เท่านั้นนะครับ จะเป็น Big Treasure Box นะครับ ก็จะได้พวกอันเนี้ยผมรับไปแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นหินสีส้มๆนะครับ แล้วก็คะแนนกิลด์นะครับ แล้วก็ของรางวัลเล็กๆน้อยๆ อย่างพวก เฟืองหรือว่าหยดน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนกล่องใหญ่นี้นะครับ หัวกิลด์มีสิทธิ์ เอ่อเปิดหรือว่าคนที่แต่งตั้งเนี่ยจะมีสิทธิ์เปิดเท่านั้นนะครับ ถ้าให้เดาเนี่ยของรางวัลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ ผมยังไม่เคยได้หรอก มันจะสุ่มของรางวัลให้คนในกิลด์สี่คนนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยได้ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะครับผมนะ อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่งที่ได้เพิ่มมาจากการที่เรามีบ้านนะครับใน Guild War นะ โอเค แล้วก็เราออกมานี่ก่อนนะครับ เราออกจากห้องนี้ก่อน อ่า อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็ อ่า เราออกมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรามาห้องนี้เราจะเจอหิน Emperium นะครับ หินที่เป็น ไอคอนของเกม Ragnarok นะฮะ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนนะครับ หินนี้หรือหินกิลที่เพื่อนๆเรียกนะครับ มันก็จะยัง สวยงามอยู่อย่างนี้เสมอนะครับ โอเค เราจะมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ นี่นะ นะ ถ้าเรามีบ้านนะครับ จะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ปรากฏขึ้นมา หรือ หรือไม่มีบ้านก็ปรากฏใช่ไหม แต่ว่ามันจะ มันจะได้น้อย อ่ะ โอเค เรามาดูช่องนี้ War of Emperium Supply Shop นะครับ ช่องที่สองนะ โอเค เพื่อนๆก็จะสามารถซื้อนะครับ เนี่ย มันจะได้หินอันเนี้ย ส้มๆ อันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้แลกไอเทมละกันนะครับ ก็สามารถเอามาแลกเนี่ยเป็นของรางวัลพวกนี้ได้นะ มีขนนกอันนี้ให้แลกด้วยนะ ใช้ อันนี้ผมแลกไปหมดแล้ว มันใช้อันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ธนับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เศษนะ ซึ่ง Guild War รอบนึงเนี่ยเราก็ได้อยู่ที่ประมาณพันกว่านะครับ มันซื้อได้ห้าครั้งต่อสัปดาห์นะ อ่า นะครับ หรือเพื่อนๆอยากได้เป็นอย่างอื่น อันนี้หินนี้ก็ได้นะครับ หิน Rock Orb ใช่ไหม หรือว่าเป็นพวก rune นะครับ หรือว่าเป็นของอัพตัวละครแบบว่าอัปเกรดตัวละครเรา คือมัน มันมีสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาให้เราหลังจากที่เราได้บ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องลองไปดูตัววัดก้าหน่อยละว่าวัดก้าจะมีของรางวัลพวกนี้ไหมในกิลด์ที่เขาอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวตัวละครตรงนี้ก่อนละกัน ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเอาแต้มตรงนี้นะครับ เรียกเป็นแต้มละกัน มาซื้อสิ่งที่เพื่อนๆอยากได้นะครับ อย่างเมื่อวานเนี้ยผมก็แลกซื้ออันนี้ไปนะครับ อันนึง <laughs> เพราะว่ามันจะหมดแล้ว มันเหลืออันนึงนะฮะ เอาไปตีบวกนะครับ ก็เรียบร้อยครับ แหกไปตามระเบียบนะครับ โอเค แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่นอกจาก นอกจากอันนี้นะ สิ่งหนึ่งก็คือ Dungeon Guild นะครับ Dungeon Guild อ่า เดี๋ยวนะ อ่า Guild Dungeon นะครับ โอเค Guild Dungeon นะครับ จะสลับ monster ในแต่ละวันรวมถึงบอสและ mini boss นะครับ อย่างวันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังตามล่า Nightmare อยู่นะครับ ก็มาเก็บเลเวลในดันกิลได้สบายๆเลยนะครับ โอเค มันอาจจะไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่ามันเห็นเขาล่ำลือกันนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะได้ดีกว่าอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ Dungeon Guild อันนี้นะ อ่า แล้วก็ในส่วนของพรุ่งนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้นะครับ นะ มันจะสลับไปในแต่ละวันเราสามารถดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปลุย Dungeon Guild นะครับ ไป ไปกัน อ่า Dungeon Guild นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Giffen Dungeon ชั้นสอง ใช่ไหม ชั้นสองเนาะ ใช่ ชั้นสองนะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือ map เหมือนกันเลย map เดียวกันเลยนะครับ แต่สังเกตว่า monster นะครับ จะไม่ค่อยมีเห็นไหม มันจะมีแบบเนี้ย เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นขยุมขยุมกองกองอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนสมมติว่าจะมาล่า Nightmare เนี่ย ก็เรียกว่าส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวใครทับที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาด้วงมาดึงโชว์ให้ดูนะ อ่า มามา เดี๋ยวจัดให้ดูสักหนึ่งดอกละกัน แต่ว่า อ่า ตรงนี้ไหม ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ ม้วน ด้วงนะครับ ก็จะดึงมอนมาเราสามารถมาเก็บเลเวลตรงนี้ได้สบายๆเลยนะ หรือว่ามาหาการ์ดบางวันก็มีเหมืองนะครับ บางวันก็มีพวก คือการ์ด rare ๆอะไรพวกนี้มันก็จะสลับตัวเอ่อ monster เข้ามาให้เราล่าในแต่ละวันนะครับ ดูนะ โล่งไหม โล่งนะครับ แล้วก็ มีหลายคนนะครับที่เข้ามาเก็บมาล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ อันนี้ Stem Goblin นะ มันก็อยู่เป็นกองเป็นกระจุกอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามีด้วงเราก็ดึงได้สบายๆ ไม่ต้องไปแย่งกับคนข้างนอกนะครับ นะ อ่า ก็ถือว่ามอนค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ อันนี้มังกร มังกรอยู่ตรงนี้ แต่มอนแต่ละตัวก็จะมีโซนที่มันอยู่ของมันนะครับ สามารถหาแบบว่ากองใกล้ๆกันเพื่อเอาด้วงดึงมาทำ combo กับ skill เราได้ อ่า มาริโอเน็ตนะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเก็บเลเวลในดันนะครับ แล้วรู้สึกว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันไม่ขึ้นเลยนะครับ เพื่อนๆต้องออกไปข้างนอกก่อนนะครับ หรือออกออกเกมไปทีนึงก่อนก็ได้แล้วกลับเข้ามาใหม่นะครับ เปอร์เซ็นต์มันถึงจะขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในดันเนี่ย แล้วเพื่อนๆจะเช็คเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่ขึ้นให้นะครับ นะเผื่อเพื่อนๆหลายคนงงว่า เฮ้ย <laughs> ทำไมไม่ขึ้นเลยหลอกกันหรือเปล่า อ่า วิธีดูมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องทำให้เป็นแบบนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ แค่ออกแล้วเข้าใหม่แค่นั้นเองนะครับ โอเค ในส่วนของ Dungeon Guild ก็ประมาณนี้นะครับ Dungeon Guild นะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรอีก พาไปดูอะไรดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ในส่วนของกิลด์นอกจากจะมีรางวัลกิลด์ใช่ไหม แล้วก็มี dungeon guild ที่มีความเป็นส่วนตัวในการเก็บเลเวลหรือว่าฟาร์มหาการ์ดแล้ว อ่า นี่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 นะ อันนี้เขามาล่ามาริโอเน็ตใช่ไหม อ่า นี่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 โอเคอ่ะ อันนี้ก็ อันนี้น่าจะมาเก็บเลเวลนะครับ น่าจะมาเก็บเลเวล เพราะว่ามาริโอเน็ตมัน ใช่ไหม เขามาเก็บเลเวล น่าจะใช่แหละ โอเค อ่ะ มันมีความเป็นส่วนตัวนะครับ มันมีความเป็นส่วนตัวอย่างมาก แล้วก็ ถ้าในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยนะ ถ้าเพื่อนๆจำได้เพื่อนๆที่อยู่ ในยุคนั้นนะครับ กิล dungeon guild ใช่ไหม มันก็มี แต่ว่ามันจะใช้ร่วมกันกับทุกกิลที่อยู่ใน ในโซนนั้น อย่างเช่น เราได้บ้านที่กิฟเฟนใช่ไหม บ้านกิฟเฟนมีสมมติมีห้าหลังนะครับ ทั้งห้าหลังนั้นจะใช้ dungeon guild รวมกันหมดนะครับ ซึ่งก็ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่มากในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ว้าวๆกันไปเลยนะครับ โอเคมา พาไปดูอะไรดีนะ กิลใช่ไหม สิทธิประโยชน์ของการมีบ้านใช่ไหมฮะ เดี๋ยวดูกันนะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ ไม่มีอะไร มากกว่านี้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็เรียกว่าเอาเป็นอัปเดตไว้สำหรับเราแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ไปเจอกิลที่เขา เอ่อ กิลใหญ่ใช่ไหม แล้วเราต้องไปช่วยเขาตีเขาวออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราได้บ้านมาเราจะได้รู้ว่าแต่ละวันเราต้องไม่พลาดอะไรบ้างนะครับ อ้อ อีกเรื่องนึง อีกเรื่องนึง ที่บอกไปนะครับว่าใน เนี้ยมันมี monster ใช่ไหมมันมี monster แล้วมันยังมีบอสกับ mini boss ด้วยนะครับ ซึ่งมันสามารถ drop การ์ดเหมือนข้างนอกเลยนะ โอเค ผมเคยเห็นคนในกิลนะครับ ล่าเป็นนกฮูกสีแดงนะครับ แล้วก็ drop การ์ดมา แต่ว่ามันเป็นการ์ดปลอมนะ เป็นการ์ดปลอมเหมือนใบนี้ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ชื่อ อ่า Illusion card นะครับ เป็นการ์ด อ่า โอบราวนะครับ โอบราว นี่นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ว่าเป็นการ์ดมีคำนี้นะครับ Illusion นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการ์ดปลอมนั่นเองนะครับ แต่ได้มาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ นะฮะ ตรงสายไม่ตรงสายค่อยว่ากัน ได้มาไว้ก่อนละกัน โอเค มันสามารถ drop การ์ดเหมือนข้างนอกเลย ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นการ์ด เอ็ม วี พี เนี่ย มันจะเป็นการ์ดปลอมด้วยไหมนะ โอเค แต่ก็เรียกว่ามันมีโอกาสที่เรามันจะ drop แล้วก็รู้สึกว่า จะเกิดทุกๆ สามหรือห้าชั่วโมงนี่แหละนะครับ คือสมาชิกในกิลด์เขาก็จะจดเวลาไว้ว่าบอสตาย สมมติบอสตายตอนเที่ยงตรงใช่ไหม เขาก็จดเวลาไว้แล้วเขาก็นับเวลารอบอสมันเกิด น่าจะประมาณไม่ไม่เกินห้าชั่วโมงน่าจะประมาณนี้ แล้วก็รวมคนในกิลด์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาตีพร้อมกัน ซึ่งของรางวัลมันก็เล็กๆน้อยๆแหละ ก็เป็นไอ้แต้มสีส้มๆนั้นนะครับ ที่เอาไว้แลกของนะ แล้วก็เอ่อของรางวัลอื่นๆ ยิบๆย่อยๆไปไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่มันก็เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในกิลด์นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค มีอะไรอยากรู้อีกไหม ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรนะครับ เพื่อนๆเม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะหาคำตอบหรือว่ามา ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรในตัวผมที่ผมตกหล่นไปเพื่อนๆสามารถมา บอกกันได้เลยนะครับ ถึงตอนนี้ก็คิดว่าคงต้องประมาณนี้ละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรืออะไรก็ตามให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ นะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน เดี๋ยวจะไป stream วอดก้าแล้ว เดี๋ยวพาวอดก้าไปล่าบอสต่อนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ได้การ์ดที่ตัวเองตั้งใจอยากได้นะครับ ไม่การันตีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอให้ได้ไวๆนะ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะ ไปละ เจอกัน บ๊ายบาย